สวัสดีค่ะทุกคนนกค่ะ วันนี้นกพามาเข้าครัวแล้วๆนะคะ วันนี้นกพามาทำเมนูง่ายๆนะคะ แสนง่ายเลยค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบกินน้ำชุบนะคะ หรือว่าชอบกินน้ำพริกนะคะ ไม่ควรพลาดเมนูนี้นะคะ นี่เป็นน้ำพริก อ่า วันนี้นกจะมาทำเป็นข้าวผัดน้ำพริกกะปินะคะ หรือว่าข้าวผัดน้ำชุบเคยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นกก็นกไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ว่านกทำน้ำชุบมานะคะ เดี๋ยวนกจะบอกส่วนผสมแล้วกันนะคะ น้ำชุบที่นกทำก็เป็นน้ำชุบเหยาะทั่วๆไปเลยค่ะ ก็ใส่หัวหอมหัวเทียมนะคะ แล้วก็ใส่หลีปีนะคะ เหยาะส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่เคยลงไป ใส่น้ำตาล แล้วก็เอ่อใส่ส้มนาวนะคะ ชิมรสชาติตามความชอบของเราเลยค่ะ เราชอบรสชาติไหนนะคะ ก็ใส่ตามความชอบของเราเลยค่ะ พอได้น้ำชุบของเราแล้วใช่ไหมคะ พอเหยาะน้ำซุปได้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาตั้งกระทะเลยค่ะ ตามคลิปข้างต้นเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็เอาน้ำชุบที่เราเหยาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาผัด กับน้ำมันของเราค่ะ ขั้นตอนการผัดกับน้ำมันตอนนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนมากเลยค่ะว่าถ้าโทรศัพท์มันส่องกลิ่นได้นะคะ กลิ่นมันหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ค่อยๆผัดนะคะ ผัด ผัดจนว่าน้ำชุบของเราเนี่ยจะแห้งลงสักนิดนะคะ น้ำชุบตอนแรกมันจะเปียกๆใช่ไหมคะ รสชาตินะคะก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่านกก็จะปรุงให้เข้มกว่าปกติที่นกกินกับผักสดทั่วๆไปนะคะ เพราะเดี๋ยวว่าเราจะเอาผ้าเอาข้าวนะคะ ลงมาคลุกด้วยนะคะ ทีนี้พอผัดไปจน เอ่อ น้ำชุบของเราผัดไปให้ได้ทีเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ ถ้าเปิดไฟแรงเดี๋ยวน้ำชุบจะไหม้นะคะ ค่อยๆผัดนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ผัดจนกว่าน้ำชุบมันจะแห้งประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แห้งประมาณนี้แล้วทีนี้เราก็เอาข้าวสวยของเรานะคะ มาใส่คลุกกับน้ำชุบเลยค่ะ นี่ค่ะ นกเอาข้าวมาจากหม้อเลยนะคะ เป็นข้าวเย็นแล้วค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีข้าวเย็นนะคะ หรือมี มีข้าวที่เหลืออยู่นะคะ ก็เอามาผัดได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครหุงไม่นะคะ นกแนะนำว่าให้ตั้งข้าวไว้ให้หายร้อนก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาผัดค่ะ ข้าวมันก็จะหลวนนะคะ ถ้าสมมติเราเอา นกเคยเอา ไม่รู้ว่าใครทำ ใครเคยทำหรือเปล่านะคะ แต่ว่านกกันส่วนตัวแล้วมันเคยเอาข้าวร้อนๆนะคะ มาผัด พอมาเอาข้าวร้อนๆมาผัดแล้วรู้สึกว่ามันจะเละๆอะค่ะ นกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านะคะ แต่ว่านกว่าก็คือเอาข้าวเก่ามาผัดมันจะเอ่อรวนมากกว่าค่ะ ทีนี้เราก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดจนว่าเอ่อมันจะเข้ากันเลยค่ะ ทีนี้พอผัดไปแล้วใช่ไหมคะ พอมันเข้ากันแล้วอะเราก็ลองชิมรสชาติดูค่ะว่ารสชาติอะมันจืดมันอ่อนไปหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่ามันจืดมันอ่อนไปสามารถเติมน้ำปลาน้ำตาลเลยได้เลยค่ะ แต่ของนกอะโอเคแล้วนะคะ นี่พอผัดส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว ทีนี้เรามาจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ วันนี้เครื่องเคียงของนกนะคะ ก็จะมีลูกแตงลูกเขือแล้วก็ไข่เค็มนะคะ แล้วก็หมูว่านค่ะหมูว่านนี่นกก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ ส่วนผสมของหมูว่านก็นกก็จะใส่เป็นซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็ทอดหมูนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วปิดฝาสักนิดนึงค่ะ สักประมาณ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีก็จะได้หมูว่านออกมานะคะ เป็นเครื่องเคียงของข้าวผัดน้ำพริกกะปิแล้วค่ะ